บทสาธยายธรรม เรื่องอนุมานสูตรตอนที่หนึ่ง เรื่อง ธรรมแห่งความดื้อด้าน สิบหกมลทินที่ทำให้เป็นคนว่ายาก ที่มา พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย มูลปนาสกะ สีหนาทวัค เจริญพรญาติโยม ผู้มีปัญญาเป็นเครื่องขัดเกลาตนให้ว่าง่ายสอนง่าย เมื่อเราได้เรียนรู้ถึงหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง ในจูลทุกขขันธสูตรแล้ว บัดนี้ พระธรรมจะนำเรามาสู่คู่มือการตรวจสอบและขัดเกลาตนเองฉบับสมบูรณ์ ที่แสดงโดยอัครสาวกผู้เป็นเลิศ พระสูตรนี้เป็นหลักการสำคัญในการอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก และการพัฒนาตนเองให้เป็นผู้เจริญในธรรม มีชื่อว่า อนุมานสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า อนุมาน แปลว่า การคาดหมาย การเทียบเคียง หรือการเปรียบเทียบตนกับผู้อื่น ดังนั้น ชื่ออนุมานสูตรจึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยการเทียบเคียงตนเองเพื่อการขัดเกลา เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในสมัยที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ผู้เป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย และได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ ว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้มีฤทธิ์มาก ได้พำนักอยู่ที่เพสกลาวัน อันเป็นป่าที่พระราชาได้ประทานอภัยให้แก่หมู่เนื้อ ในตำบลสุงสุมารคิระ แคว้นภัคคะ ณ ที่นั้นท่านพระมหาโมคคัลลานะได้ปรารภเหตุถึงภิกษุบางรูปที่แม้จะปวารณาตนว่า ขอท่านจงว่ากล่าวข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นผู้ควรที่ท่านจะว่ากล่าวได้ แต่เมื่อถูกตักเตือนเข้าจริงๆ กลับกลายเป็นคนว่ายาก ไม่อดทน และไม่รับคำสอนโดยเคารพ ทำให้เพื่อนพรหมจรรย์ไม่กล้าว่ากล่าวตักเตือน และไม่ไว้วางใจ จากนั้นท่านได้แจกแจงธรรมที่ทำให้เป็นคนว่ายาก สิบหก ประการ ซึ่งเป็นรายการอกุศลธรรมที่ละเอียดและครอบคลุมที่สุดหมวดหนึ่ง ได้แก่ หนึ่ง เป็นผู้มีความปรารถนาลามก ลุอำนาจแห่งความปรารถนาลามก สอง เป็นผู้ยกตนข่มผู้อื่น สาม เป็นคนมักโกรธ อันความโกรธครอบงำแล้ว สี่ เป็นคนมักโกรธ แล้วยังผูกโกรธ ห้า เป็นคนมักโกรธ แล้วยังมักระแวงจัด หก เป็นคนมักโกรธ แล้วยังเปล่งวาจาใกล้ต่อความโกรธ เจ็ด เมื่อถูกภิกษุผู้เป็นโจทก์ฟ้อง กลับโต้เถียงโจทก์ แปด เมื่อถูกฟ้อง กลับรุกรานโจทก์ เก้า เมื่อถูกฟ้อง กลับปรักปรำโจทก์ สิบ เมื่อถูกฟ้อง ไม่พอใจตอบในความประพฤติของตน สิบเอ็ด เป็นคนลบหลู่ตีเสมอ สิบสอง เป็นคนริษยา และเป็นคนตระหนี่ สิบสาม เป็นคนโอ้อวด และเป็นคนเจ้ามายา สิบสี่ เป็นคนกระด้าง และดูหมิ่นผู้อื่น สิบห้า เป็นคนถือแต่ความเห็นของตน ถือรั้น ถอนได้ยาก ท่านพระมหาโมคคัลลานะสรุปว่าธรรมทั้งสิบหกประการนี้แล ที่เรียกว่าธรรมที่ทำให้เป็นคนว่ายาก อุปมาที่หนึ่ง ผู้ป่วยที่ปฏิเสธการรักษา บุคคลผู้ว่ายากก็เปรียบเสมือนผู้ป่วย ที่ไปหาหมอแล้วปวารณาตนว่า เชิญท่านวินิจฉัยและรักษาข้าพเจ้าได้เลย เมื่อหมอตรวจพบเชื้อโรค คืออกุศลธรรมสิบหกประการ และจะให้ยาเพื่อรักษา เขากลับโต้เถียงหมอ ข้อเจ็ด กล่าวหาว่าหมอวินิจฉัยผิด ข้อเก้า พูดเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยๆ ข้อสิบ และที่สุดแล้วก็ไม่ยอมกินยา ข้อสิบเอ็ด การกระทำเช่นนี้ ย่อมทำให้โรคของเขารักษาไม่หาย และไม่เป็นที่ไว้วางใจของหมออีกต่อไป เมื่อท่านพระมหาโมคคัลลานะได้ชี้ให้เห็นถึงมลทินสิบหกประการที่ทำให้บุคคลกลายเป็นคนดื้อด้านว่ายากแล้ว ท่านจะแสดงถึงธรรมฝ่ายตรงข้าม และที่สำคัญคือจะทรงแสดงวิธีการที่จะใช้ในการตรวจสอบและขลัดเกลามลทินเหล่านี้ออกจากใจได้อย่างไร เราจะได้มาติดตามศึกษาธรรมะกันต่อ ในอนุมานสูตรตอนที่สองซึ่งเป็นตอนอวสาน ท้ายที่สุดนี้ อาตมาขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกท่านเป็นผู้มีใจกว้างขวางในการรับฟังคำตักเตือน ขอจงพิจารณาธรรมอันเป็นเหตุให้ว่ายากเหล่านี้และพยายามละเว้นเสีย เพื่อที่ท่านจะได้เป็นผู้เจริญในกุศลธรรมและเป็นที่รักใคร่ไว้วางใจของกัลยาณมิตรทั้งหลาย เอวังก็มีด้วยประการฉนี้